โอเค สวัสดีเพื่อนๆชาวคนรักรถไฟทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผม Train Man Channel นะฮะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน เนื่องจากว่า ผมติดภารกิจนะครับ ก็คือต้องเรียนหนังสือนะฮะ ตั้งแต่เปิดเทอมมาเนี่ย ก็ไม่มีโอกาสได้ทำคลิปเลยนะครับ เพราะว่ากิจวัตรประจำวันคือตื่นเช้าไปเรียนกว่าจะได้กลับนะฮะ ก็ เย็นละนะครับ หกโมงทุ่มหนึ่งก็ไม่รู้จะไปถ่ายยังไงนะฮะ กลางคืนแต่ว่าวันนี้ประเด็นไม่อยู่ตรงนั้น ประเด็นคือข่าวดีที่ผมจะมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังมากกว่านะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็มีภาพประกอบเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นภาพ บรรยากาศนะครับในการลงนามมีภาพเดียวถ้วน <laughs> เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม ไม่ขึ้นละนะช่างมันนะ ก็วันนี้นะครับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ลงนามจัดซื้อรถจักรดีเซลไฟฟ้านะครับ ห้าสิบ คันวงเงินนะครับทั้งหมดเลยนะฮะ หกพันห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาทนะครับ โดยวันนี้นะครับเวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ นายนิติรุตมณีพันธ์นะครับ คนนี้เลยนะผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ได้ลงนามจัดซื้อนะครับรถจักรดีเซลไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ diesel locomotive นะครับ ซึ่งเป็นหัวรถจักรที่มีน้ำหนัก กดเพลา สิบหก ตันต่อเพลาพร้อมอะไหล่อีกจำนวน ห้าสิบ คันนะครับ ร่วมกับ กิจการร่วมค้า เอส เอฟ อาร์ นะครับ ซึ่งประกอบด้วยบริษัท Sanfoco International Sanfoco International อะไรที่เรื่องนี้นะจำกัด ชื่อเดิมคือบริษัทป่าไม้สันตินะครับจำกัดนะฮะ และบริษัท River Engineering จำกัดนะครับ ในฐานะผู้ประ ประมูลผู้ชนะการประมูลนะครับ ด้วย ข้อเสนอด้านราคาที่ต่ำที่สุดนะครับ หกพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับ จาก หกพัน วงเงินเป็นค่ากลางนะครับ วงเงินค่ากลาง หกพันห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาทนะครับ ซึ่งเวลาหน่วยงานอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำการประมูลซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ประมูลโครงการประมูลอะไรต่างๆ อ่า สักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรถไฟทหารหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ เขาจะมีค่ากลางอยู่ ซึ่งในโครงการนี้นะครับจัดซื้อรถจักร ห้าสิบ คันเนี่ย อ่า วงเงินค่ากลางอยู่ที่ หกพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาทนะครับ แล้วก็บริษัทดังกล่าวที่ชนะการประมูลไปนะครับ ชนะไป อ่า ก็ ก็จะมีการเสนอราคาแข่งขันกันต่ำสุดก็โอเคนะครับ ก็ชนะไปในราคา หกพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับ ก็ชนะโดยที่ไม่มีใครให้ต่ำกว่านี้แล้วนะครับ ก็จะชนะไปนะครับ โดยหลังจากการลงนามเนี่ยชนะแล้วก็ลงนามเซ็นสัญญากันแล้วเนี่ยครับ จะต้องส่งมอบรถจักรทั้งหมดภายใน เก้าร้อยสิบห้า วันนะครับ โดยนับจากวันที่ลงนามหรือวันที่การรถไฟแห่งประเทศไทยส่งหนังสือแจ้งไป นะครับ โดยจะต้องแบ่งเป็นสองงวดนะครับ งวดแรกนะครับ งวดแรกงวดที่หนึ่งจะต้องส่งรถจักรนะครับทั้งหมด ยี่สิบ คันภายใน ห้าร้อยสี่สิบ วันนะครับ และงวดที่สองส่งมอบอีก สามสิบ คันที่เหลือภายใน เก้าร้อยสิบห้า วันนะครับ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการจัดซื้อจัดหาด้วยวงเงินที่สูงขนาดนี้นะครับ ซึ่งคุ้มค่ามากนะครับ การจัดซื้อจัดหาเนี่ยก็จะเอามาทดแทนรถจักรเก่าๆนะครับ อ่า ที่ยังใช้งานอย่างหนักหน่วงอยู่ ก็อย่างเช่น จี อี อะไรอย่างนี้นะฮะ เราก็อาจจะต้องเตรียมโบกมือลา จี อี แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้เห็น จี อี เก่าในการทำขบวนและจากเดิมนะครับ เอามาทำขบวนรถระยะไกล ก็ลดลงเหลือพวกรถระยะสั้นๆนะครับ อย่างรถชานเมือง รถธรรมดา รถท้องถิ่น ก็ตอนนี้อาจจะโดนรถไปเป็น อ่า อ่า ไปเป็นรถจักรสับสับเปลี่ยนนะครับ แต่ว่า อ่า โดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าอาจจะเอาไว้นะครับ สำรองประจำการนะครับ ในกรณีที่ขาดแคลนอะไรอย่างนี้มากกว่า ซึ่ง อ่า ถามว่ารถจักร จี อี แบบนี้เนี่ยเก่าไหมนะครับ ก็ต้องตอบว่าเก่านะครับ เก่าจริงๆนะฮะ เกิน ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ น่าจะใกล้ หกสิบ แล้วแหละนะฮะ ผมจำไม่ได้ว่านำเข้ามาวันที่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะใกล้ หกสิบ ละ สำหรับรถจักร จี อี นะครับ ก็ถือว่าเก่ามากๆแล้วนะครับ แต่ถามว่ายังทำงานได้ดีอยู่ไหม ก็คือทำงานได้ดีอยู่นะฮะ ยังแรงยังฟิตเหมือนเดิมเลยนะครับ อของก็ดีจริงนะฮะ อายุนี่แทบไม่สำคัญ ถามว่าเอามาวิ่งรถระยะไกลได้ไหม ก็ยังได้อยู่นะครับ ความเร็วก็ยังทำได้เต็มที่อยู่นะครับ แต่ว่าด้วยความต้องการที่เปลี่ยนไปนะครับ ความต้องการในการโดยสารในการลากจูงที่เปลี่ยนไปนะ ก็ต้องการรถจักรที่มีแรงม้ามากขึ้นนะครับ จี อี เป็นรถที่แรงก็จริงนะครับ แต่ว่าเป็นรถที่มีแรงม้าต่ำที่สุดในบรรดา สี่ รุ่นหลักไม่นับ ซี เอส อาร์ นะครับ สี่ รุ่นหลักก็คือ Alstom Hitachi นะฮะ จี เอ แล้วก็ จี อี นะครับ ก็รุ่นนี้แรงม้าต่ำสุดนะครับ แต่ก็ได้รับการเขาเรียกว่าการชื่นชมนะฮะ ได้รับข้อ เขาเรียกได้รับการชื่นชมนะจากผกลนะผู้ที่ปฏิบัติงานจริงนะครับ ว่าเป็นหัวรถจักรที่ออกแบบห้องขับมาได้ดีเยี่ยมนะครับ สามารถทำสับเปลี่ยนได้แล้วสามารถควบคุมรถไฟทั้งขบวนได้ด้วยมือข้างเดียว อีกข้างหนึ่งปล่อยสบายๆเลยนะครับ นั่งก็โอซับโอเคสบายนะฮะ ก็ออกแบบมาสำหรับการทำสับเปลี่ยนด้วยอยู่แล้วนะสำหรับ จี อี ก็ยังไงซะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็เป็นข่าวดีนะฮะสำหรับข่าวที่ผมจะนำมาเสนอให้เพื่อนๆฟังก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทั้งหมดนะครับ หกร้อยยี่สิบหก มั้ง <laughs> Subscribe ด้วยนะครับ อุตส่าห์มาติดตามกันนะฮะ ก็เกินครึ่งทางแล้วเนาะ ตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งพัน Subscribe แล้วดูซิว่ามันจะถึงไหมนะครับ แล้วก็ ตกใจนะครับ เพราะว่าเป็นเวลาทั้งหมด สิบ สัปดาห์ที่ผมเปิดเทอมมาเนี่ย นะครับ ยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง คนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่คือตกใจมากทั้งที่ตัวผมเองก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มากดติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีการลงคลิปบ่อยขึ้นนะครับ คลิปต่อไป สปอยไว้เลย ผมจะพาเพื่อนๆไปดูหลักปลอดภัยของรถไฟแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมเทียนแมนก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งจะลงสัญญาเลย จะลง วันพรุ่งนี้เจอกันนะครับ